คุณออนอนงค์นะครับ อายุ ห้าสิบสี่ ปีนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ คุณออนอนงค์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ความดันต่ำนี้เท่าไหร่ครับ
เออ
เออไปตรวจที่โรงพยาบาลนี่ ร้อยสิบมั่งร้อยมั่งมีครั้งหนึ่งเก้าสิบเก้าก็มีจากคุณหมอ
มันจะต่ำได้ยังไงมันก็ปกติแหละ
เออร้อยสิบ
ร้อยร้อยสิบเนี่ยไม่ต่ำไม่ต่ำกว่าเก้าสิบไม่เป็นไร
เหรอคะ
แล้วมันมีอาการอื่นไห้มนอกจากความดันต่ำมีอาการอะไรป่ะ
โอ มัน มันเวียนหัวค่ะคุณหมอมันเวียนหัวมากเลย
โอ้นะนี่คุณถือว่าคุณมีบุญมากนะเนี่ยผมอยากให้มันลงไปบ้างเนี่ย มันมันมันแสดงว่าเส้นเลือ้ดคุณคุณยืดหยุ่นดีมากเลยนะ
โอ
แต่นี่ความดันมันจะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเราต้องทำนี่น้ำหนักคุณเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่
น้ำหนักหกสิบหกสิบเอ็ดเนี่ยค่ะ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยห้าสิบสามค่ะ
อ๋อโอเคใกล้เคียงก็ใช้ได้แล้วนะบางคนผอมมากความดันมันต่ำลงนะ แล้วก็วิธีแก้ก็มีอย่างเดียวคือออกกำลังกายอ่ะ
จ้าออกอยู่จ้าอาทิตย์ประมาณสองวันมั่งสามวันมั่ง
คุณออกกำลังกายขึ้นมา เออทำอะไรครับออกกำลังกายอ่ะ
ออกกำลังกายก็เดินมั่งอะค่ะวิ่งเหยาะๆมั่ง
เออ ครั้งละกี่ชั่วกี่นาที
ครั้งละประมาณเออเกือบชั่วโมงอะค่ะ
คืออาการเวียนหัวจากความดันต่ำ ไม่ไม่ถึงเก้าสิบมันไม่น่าจะเป็นสาเหตุหลักนะ
อืม
อาอาการเวียนหัวคุณคือคือความดันอย่างนี้เนี่ยคือเป็นคนมีบุญนะเส้นเลือดมันยืดหยุ่นนะ
โอ้
แต่ว่าช่วยได้
เหรอคะ
อะ อะไรนะ
เหรอคะคิดว่ามันต่ำหรือคิดว่ามันเป็นสาเหตุของการเวียนหัวค่ะ
ไม่ไม่น่าใช่เพราะว่าถ้าคุณต่ำมากๆมันจะเป็นลมสลบอะเวียนหัวมันไม่ใช่ใช่อ่ะนะ เนี่ยคิดของคุณแค่ร้อยร้อยหรือเก้าสิบกว่าๆเนี่ยโอเคแล้วถ้าต่ำกว่าเก้าสิบข้างบนนะถ้าต่ำกว่าเก้าสิบไม่ดีนะนี่เหมือนถึงข้างบนนะแล้วข้างล่างคุณเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ
ความดันล่างอ่ะ
ข้างล่างก็เจ็ดสิบกว่าค่ะเจ็ดสิบกว่ากว่า
โอ้โหนี่ ผมบอกเลยนะคุณจะอายุยืนมากนะความดันอย่างเงี้ยสุดยอดเลยนะเพียงแต่ว่าไอการเวียนหัวนี่คุณเกิดจากสาเหตุอะไรต้องหาหาเหตุก่อนส่วนใหญ่มันก็จะเกิดขึ้นจาก
อืม
การเคลื่อนที่เร็วรออายุเยอะๆเนี่ยนะอย่าทำอะไรเร็วนัก วุบวับวุบวับเห็นหันซ้ายหันขวา <laughs> ผมก็ยังเป็นเลยนะ
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยเนี่ย
จ้า
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยหันไปถ่ายรูปซ้ายขวาหน้าหลังโอ้โห
ประคองแทบไม่ทันอืม
มาเลย สมองมันไม่รับเลยมันเวียนหัวเลยการทรงตัวเสียเลย
อืม
ก็อย่างเงี้ยทำอะไรช้าๆหน่อยนะ
โอ้ จ้า
เออแล้วแล้วก็ขยันออกกำลังกายมากหน่อย ออกกำลังกายเหงื่อออกวันเว้นวัน อย่างน้อยนะ
จ้า
ต้องให้ได้นะ แล้วแล้วคุณอยู่คนเดียวหรืออยู่กับแฟนเนี่ย
จ้า อยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวค่ะสามพ่อแม่ลูกค่ะ
อ่าสามีอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
เนี่ยค่ะอยู่อยู่ตรงข้ามกันนี่แหละคนละหลัง
อ่า อ่าอ้าวทำไมต้องอยู่ตรงข้ามมาอยู่บ้านเดียวกันล่ะ เอา
ก็พอดี <laughs> พอดีอยู่คนละหลังก็อยู่กันเหมือนเพื่อนนะคะคุณหมอ
ก็ คุณคุณก็ต้อง ไม่ได้คุณต้องนอนอย่าโอ้โหนี่ หนึ่งนะอย่าแยกเตียงนะ
<laughs>
อ้าวจริงนะสองอย่าแยกห้องนอนนะสามแยกบ้านนี่ไม่ได้เลยนะ
อืม
โอ้ยคุณต้องเป็นเพื่อนกันก็ต้องกอดกันบ้างสิ
อืม
กอดแล้วฮอร์โมน ความสุขจะหลั่งนะไม่ต้องไม่ต้องอึบกันก็ได้แต่อึบกันบ้างก็ดีนะ
ฮะ
เอาจริงๆอึบกันบ้างนะความดันจะได้มานะ
แก่แล้วคุณหมอเอ้ยแก่แล้ว
ผมว่าหกสิบเจ็ดเนี่ยผมยังไม่แก่เลยนะเนี่ย คุณจะแก่ได้ไงนะ
เออ
เอาความสุขมาจากการสัมผัสกันบ้างนะ เอาจริงเออคุณไปไปบอกเลยนะว่าเดี๋ยวเย็นนี้นะมามา
จ้า
มาดื่มไวน์คนละเป๊กนะแล้วย้ายมานอนห้องเดียวกันเลย
วาย วายนี่เรียกเป๊กเหรอ
เป๊กเดียวพอละ
เหมือนเหล้าขาวอืม
อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะอย่าถึงกับเมาแล้วคุณก็
จ้า คุณหมอ
ไป ไปฮันนีมูนกันบ้างนะไปเที่ยวโรงแรมตามเขาตามป่าไปกักตัวเองอยู่ในห้อง เออความดันจะได้มาความดันสู้ซ่าชุชุด ชุแล้วอย่างนี้ผมผมแนะนำอีกเรื่องเลยนะคุณไปซื้อกล้วยน้ำว้ามานะหั่น
จ้า
หั่นกล้วยน้ำว้าดองดองกล้วยน้ำว้ากับน้ำผึ้งเคยทำไหม
โอ้ไม่เคยค่ะคุณหมอ
อ่าซื้อกล้วยมาหวีหนึ่งหามๆนะแล้วหั่นเอาเฉพาะเนื้อลงโหลนะอย่าให้ถูกมืออย่าให้ถูกอะไรนะหั่นแล้ว
จ้า
ปัดจากเปลือกลงไปเอาไม่เอาเปลือกนะเอาหั่นจากเปลือกแล้วลงโหลเลยนะแล้วเติมน้ำผึ้งให้เต็มนะ แล้วดองไว้หนึ่งเดือน มันจะเป็นน้ำส้มเป็นไซเดอร์ กินวันละหนึ่งช้อนโต๊ะตอนเย็นความดันคุณจะขึ้นอาการเวียนหัวจะดีขึ้น คุณไปทำนะ
อ๋อ
แล้วคุณชวนสามีคุณมากินด้วยคนละช้อนหนึ่งตอนเย็นแล้วย้ายมานอนเตียงเดียวกันนะ
จ้า
เอ้าเอ้าคุณอย่าไปหัวเราะกันสิเออ คุณยายที่ จังหวัดน่านเนี่ยเก้าสิบเก้าเนี่ยเก้าสิบคุณจาคุณตาเก้าสิบเก้าคุณยายเก้าสิบหกอ่ะ เขายังอึ้มกันวันเว้นวันเลย
เนาะ
เอาจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวอาการเวียนหัวจะเบาไปอ่ะจริงนะมันจะสูบฉีดวูบวาบเลย
อ๋อเหรอคะเหรอคะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยดองดองกล้วยน้ำกินกันหน่อยเนี่ยอย่างน้อยกอดการออกซิโตซินหลั่งฮอร์โมนหลั่งความสุขหลั่ง
อ๋อ
ไม่ต้องถึงไปแบบอึบกันก็ได้กอดกันบ้างสัมผัสกันบ้าง โอ้จะเป็นเพื่อนกันแบบอยู่ห่างคนละบ้านยังไง
จ้า
ครับ
เออต้องพยายามเราเราเราต้องมี
นี่นี่คุณหมอนี่นี่นี่
เราเราต้องมี แล้วแล้วเนี่ยวิธีทำทำกล้วยน้ำผึ้งเนี่ยเนี่ย
นี่ทำเองนะนี่บินทำนะนี่บินทำนะ อ่า
แล้วแล้วคุณต้องมีจริตนะที่ใส่เสื้อผ้ามันโป๊ะๆหน่อยก็ได้นะตอนนอนนะนะ
อ่า อ่า
อ่านี่ไม่ใช่พูดเล่นนะเนี่ยนี่หั่นหั่นทำกล้วยดองเนี่ย
เออ
กล้วยดองน้ำผึ้งเนี่ยกำลังทำอยู่นะ
นะ
คุณต้องมีจริตหน่อยฮะลืมลืมลืมใส่ผ้าผ้าขนหนูแล้วทำผ้าขนหนูหลุดบ้างก็ได้นะ โอ้ยเรื่องนี้เรื่องไม่ยากเลยนะความสุขจะมาทันที
อ่า
คุณหมอเล่นจะลงยังไงนะ
เอ้า อ๋อจริงๆเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะคุณบีนะคุณบีนะบินอันนี้เรื่องธรรมชาติเลย
เออ ใช่ใช่เป็นเรื่องธรรมชาติ
อ้าวขอให้มีความสุขนะ
ครับ
จ้
เอ
นี่
าขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
อครับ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 
ครับสวัสดีครับ
นี่ได้หัวเราะก็หายเวียนหัวแล้วนะ
ใช่นี่
อ่า
ทำกล้วยหมักนี่แต่นี่ยัง
ทำกล้วยกับกล้วยหมากนี่บินเป็นคนทำเนี่ยไม่ได้บินอ่ะ
ยังไม่ครบเดือนเลยเนี่ย
โอ้เดี๋ยวเดือนเดือนเรากินนะนี่บินเป็นคนทำเองเนี่ย
ฟังจากคุณหมอ บินกับผอ.นิรามิสุเป็นผอ.ฝ่ายกฎหมายของกรมประชาสัมพันธ์ช่วยกัน
เออช่วยกันทำนะ
ใช่น่าน่าน่านะ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวน้ำผึ้งใส่จนเต็มนะ
ใช่ครับ
แล้วมันจะลอยนิดหนึ่งหาหาถ้วยกระเบื้องกดมาหน่อยนะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็เปิดฝาแบบปิดฝาแบบหลวมๆมันจะมีแก๊สเกิดขึ้นนิดหน่อย
อ่า ใช่ทุกวันนี้ไปดูแล้วมันเป็นฟองขึ้นมา
อ่าจะไม่มีไม่มีไม่มีลานะ
เป็นเป็นอากาศ ไม่มีราไม่มีรา
อ่าแสดงว่าทำได้ดีสะอาดแล้วแห้ง
ครับเดี๋ยวได้ผลยังไงค่อยออกมาบอกเดี๋ยวเอามาให้คุณหมอชิมด้วย
เดี๋ยวผม นี่ถ้า
ฮะ
ถ้าคุณเมื่อกี้นี้กินเนื้อมาด้วยยิ่งดีนะให้สามีกินเนื้อด้วยเดี๋ยวคืนนั้นน่ะมันจะขึ้นสวรรค์กันทั้งคู่เลยนะเนี่ยฮะจริงๆฮะมันจะสู้ซ่าไว้ที่ฮอตเลยนะ
เนาะ
เอา
เออเอานะครับ